เขาอยากรู้จริงๆอะ เมื่อไหร่คุณจะเลิกทำตัวแบบนี้สักที
เขาไม่ได้ตั้งใจอ่ะวัน เขาแค่อยากจะช่วย
ไม่ใช่ เขาไม่ได้หมายถึงเรื่องที่คุณช่วยเอก แต่ที่เขาหมายถึงอะ คือเมื่อไหร่คุณจะเลิกทำอะไรที่มันสวนทางกับความรู้สึกตัวเองสักทีอะ ที่เขาบอกให้เห็นแก่ความสุขตัวเองก่อนอะ ทำไมไม่เชื่อเขาบ้างอะ
แต่เรื่องบางเรื่อง มันก็ยากที่จะเอาแต่ใจตัวเองปะ
แล้วจะให้เขาทำไงอะ เขาบอกว่าจะหย่า เขาพูดกับเอกเป็นร้อยๆครั้งแล้ว แต่เอกไม่ยอมอะ งั้นเขาก็ต้องทนทุกข์กับเอกไปตลอดชีวิตงั้นดิ
ไม่ใช่ เขาไม่ได้จะให้คุณทำแบบนั้น แต่คุณพูดดีๆก็ได้นี่ ประโยคที่คุณบอกเอกเรื่องตายอะ เขาว่ามันแรงไปนะ
เพราะเขารู้ไง ที่ผ่านมาเขาพยายามพูดดีกับเอกมาตลอดไง แต่ยิ่งพูดดีอ่ะ เอกก็จะยิ่งมีความหวัง แล้วเอกเองก็จะยิ่งเจ็บนานขึ้น บางทีการเจ็บแรงแต่มันจบ มันก็อาจจะดีกว่าไง
แต่เขา
พอได้แล้วคุณเพลง เลิกยุ่งกับเรื่องนี้ได้แล้ว เอาจริงๆนะ นี่มันไม่ใช่เรื่องของคุณด้วยซ้ำ
โอเค เขาเข้าใจแล้ว เขาขอโทษนะ ต่อไปนี้เขาจะไม่ยุ่งเรื่องของคุณอีก
อย่ามาประชดเขาได้ปะ
เขาไม่ได้ประชด สถานการณ์ตอนเนี้ย เขาทำอะไรได้บ้างเหรอคุณ คุณช่วยบอกเขาหน่อยดิ พอได้แล้ว เขาไม่อยากทำแบบนี้แล้วอะ
แต่เขาอยาก
เขาทำไม่ได้อะ
เราทำได้ คุณแค่ต้องปล่อยวางไง
ปล่อยวางยังไงอะ ทุกวันนี้คุณก็รู้อะว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันผิดอะ ถ้าเราเดินหน้าไปไกลกว่านี้ เราจะถอยหลังไม่ได้แล้วนะวัน
ถอยไม่ได้ก็เดินหน้าสิ ตั้งแต่เขากลับมาเจอคุณ เขาก็ไม่คิดจะถอยหลังอีกแล้วนะ
วัน เขาทำไม่ได้อะ เขาไม่อยากเป็นชู้อะ
งั้นคุณอยู่เฉยๆเขาทำเอง
วันอย่าเอาแต่ใจตัวเองได้ไหมอะคุณก็รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรอะ
คุณจำสัญญาที่ให้กับเขาได้ไหม คุณบอกว่า ถ้าเขาเรียนจนจบหมอได้อะ เขาขออะไรคุณก็จะให้ไง
ทำไมอยู่ๆถึงพูดเรื่องนี้อะ
เพราะเขารู้แล้วไง ว่าเขาอยากได้อะไร
คุณอยากได้อะไรอะ
เขาอยากได้คุณ
วัน วัน ไม่ได้อะวัน เราเป็นเพื่อนกันนะวัน ที่ผ่านมา เราล้ำเส้นกันมากเกินไปแล้ว พอได้แล้ว
เขาเข้าใจแล้ว ว่าการไล่ตามคนที่เอาแต่หนีเรา มันเหนื่อยแบบนี้นี่เอง
วันไหนที่เธอต้องเสียน้ำตา ตัวฉันเองก็เสียใจ จะทนยังไงให้ไหวเมื่อเธอปวดใจ
อยากมีเธออยู่ใกล้ๆทุกวัน อยู่เป็นรอยยิ้มให้ต่อไป ให้แลกอะไรก็พร้อมเพื่อให้ มีเธอ